สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมจะผมมาที่คาเฟ่ซันก้ามปูครับ
สวัสดีค่ะมา มาที่ซันแก้ม
ที่ซันก้ามปูมีอาหารเยอะมากเลย
ซันก้ามปูอะไร
มีของเล่นเด็กด้วย
อ้าวน้องสาว
จำไม่ได้
นี่อยู่ข้างนอกนี่มันมองนี่อย่าขวิดนะ ทำอะไรคะ
มาลินจะ มาป้อนอาหารปลานะคะ นี่มีรถออมจะขี่กัน
ไปไป
โอ้
นี่นี่
แม่
โอ้โหที่บ้านเล่นยังไม่พออีกเหรอตู้อ่ะ นี่นี่มาลินอยู่นี่ค่ะ
โอ้มี
ให้อาหารปลา
โอ้ยมี
นี่มีอาหารนกมาคามาลิน
อันนี้อะไรอ่ะแก้วมังกรกรมังแก้ว
อ่านดูดิ แก้วมังกรเขาให้อาหารนกนี่ไงแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนมีกระต่ายมีเต่า
มาลินมาลินรู้ตอนตอนที่ตอนตอนที่มันจะ
เออให้อาหารปลาคาร์ฟก่อนมาล่ะ
อันนี้อะไร
โอ้ อะไรไหมคะ
โอ้ลูกขนเล่นปลา
เฮ้ยเนี่ยที่ไม่เอา
อันนี้คืออะไรแม่ดูดิ
จริง ของเล่นเด็ก
อ๋อให้เด็กเล่นทรายอะไรอย่างเงี้ยปะ ว้าว
มาริแม่ค้าเข้าแล้ว
เอา ไม่ค่ะอาหารอะไรอ่ะ
อันนี้ผมมาให้อาหารนก มาลีครับ
นกอะไรอ่ะ นกอะไรไหมคะ
มาลี
อ่านใหม่
นกโนรี
ว้าว เอาตัวนี้ตัวนี้อ่านนางซีนนางซีนมันเอากับเขา อ่ะเร็ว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  มาริไม่กลัวเหรอ
ไม่
ไม่คะกลัวปะ ชอบปะ
อร่อยไหม เฮ้ยมันกินแก้วมังกรด้วยแก
ได้ได้ได้ ยิ้มยิ้มให้พี่เขาหน่อยนะเอาไหมคะเอาไหมคะเอาไหมคะป้อนป้อนอ่ะแล้วเล่นป้อนนี่เฮ้ย
อ่า
แล้วมันต้องทำยังไง
ทำเหมือนงานวัดน่ะต้องตักตักแบบริมริมมาลูก โอ้โหจะได้ไหมเนี่ย เอานกยุงเอานกยุง เออเอา เอานกยุงนกยุงไหมคะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แอะ
แล้วเอาไปซ้อนสองอันทำไมกะว่ามันหนา
เอาก็มันจะได้หนาขึ้นน่ะ
อ๋อ เป็นไอเดียเหรอเอาเอา เอาเอา <laughs> เออเออ อ่าอ่าเล่นผิดวิธีโดนนะ ลงมา
โอเค
โอเค
หนึ่ง
หาวิธีลงก่อน
หาวิธีทำกัน
อืม ดี เป็นไง
เป็ดเป็ด แม่เมื่อกี้มันจะให้อาหารอ่ะเอาแครอทไปให้มันแล้ว แล้วมันก็เอียนอ่ะ